ที่รัก นี่คือพี่อยู่บ้านไฟบอกแล้วไงไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
ใช่ตั๊กพี่บอสอยู่ที่บ้านตลอดเลยวางใจเถอะ
โอเคงั้นหนูไม่กวนละ
แค่นี้นะบ๊ายบาย ขอบใจมากนะเว้ยพอดีไปดื่มบ้านเพื่อนหนักไปหน่อยถ้าตักรู้ว่าพี่ไปเที่ยวเดี๋ยวก็โวยวายอีกเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทน
ได้พี่เดี๋ยวผมไปส่งนะ
เออได้ เออ
พี่บอสก่อนเข้าบ้านก็หาอะไรกรุบกินเหล้าก่อนนะเดี๋ยวตั๊กก็จับได้หรอก
โอ้ยรู้แล้วกูเตรียมตัวมาดีอยู่แล้วนะ
ทำไมต้องโกหกกันด้วย
ก็เพราะหนูไงพี่เลยต้องโกหกอ่ะ
หนูเป็นคนบอกให้พี่โกหกอย่างนั้นเหรอ
แล้วถ้าพี่บอกดีๆหนูจะให้พี่ไปไหมจะไม่โวยวายใช่ปะ
แล้วพี่จะมาโทษหนูได้ยังไงอ่ะก็พี่นั่นแหละที่ทำตัวให้หนูไม่เชื่อใจเอง
ตั๊กไฟว่านะบางทีผู้ชายมันก็ต้องปล่อยกันบ้างคุมมากไปรัดแน่นไปอ่ะมันยิ่งมีผลเสียกับตั๊กเองนะตั๊กอ่ะแค่อยู่บ้านดูแลบ้านให้ดีก็พอ
จริงเหรอ ที่เขาบอกว่าผู้ชายถ้าคุมเข้มไปก็ไม่ดี ต้องปล่อยบ้าง
เอ้ย ตักโทรมา จ๋า
ไหนดูดิว่าพี่ได้ดื่มเหล้าไหม
อ๋อเปล่าพี่ไม่ได้ดื่มเลยพี่ กินกาแฟต่างหากแล้ว
อย่าให้รู้นะว่าแอบดื่มเหล้าอ่ะ
อืม
กลับบ้านก่อนสี่ทุ่มด้วย
จ้าบ๊ายบาย
เฮ้ยบอสกูว่าเมียมึงน่าจะรักมึงมากนะนี่โทรมาเช็คด้วยว่าดื่มอะไรอ่ะนี่แม่กูยังไม่ห่วงกูขนาดนี้เลยเนี่ย มาเจอเจอเจอ เออ มึงมีแม่สองคนเหรอ
เอ่อตัก พี่ขอเงินเพิ่มหน่อยสิ
อะไรกันอ่ะพี่บอสแล้วที่หนูเพิ่งให้พี่ไปสองพันห้าใช้หมดแล้วเหรอทำไมใช้เร็วจังเลยอ่ะ
ก็ มันแค่สองพันห้าเองอ่ะมันจะไปพออะไรอ่ะ พี่ต้องไปเจอเพื่อนสมัยมัธยมพี่นะก็อยากจะเลี้ยงเพื่อนสักนิดๆหน่อยๆขอเพิ่มหน่อยนะ
ไม่ให้ นี่พี่บอส เงินเดือนพี่ก็มีอยู่แค่เนี้ยลำพังแค่ค่าใช้จ่ายในบ้านมันยังจะไม่พอใช้อยู่แล้วพี่ยังจะหน้าใหญ่ไปเลี้ยงเพื่อนอีกเหรอ อ๋อแล้วอีกไม่กี่วันเงินเดือนพี่จะออกแล้วใช่ไหมอย่าลืมโอนมาให้หนูด้วยอ่ะ
ใช่ คุ้มตั้งแต่กินยันนอนทำงานมาเหนื่อยๆแทนที่จะได้ใช้เงินก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยถ้ารู้ว่าแต่งงานแล้วจะทรมานขนาดนี้กูไม่แต่งมันหรอกเว้ย
ได้ งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะพี่อยากจะทำอะไรพี่ก็ทำเลยนะหนูจะไม่คุมอีกต่อไปแล้ว
ก็ดี
พี่บอสนี่มึงพูดบ้าอะไรวะเนี่ย
ถ้าจะเรียกกูมึงไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้ ไม่ได้สนใจหรอก กูไปแล้ว อาจารย์วันนี้เต็มที่เลยนะเว้ยสนุกสุดๆกันไปเลย
บอยมันนี่สุดยอดเลยวันนี้เงินเดือนก็ไม่ต้องส่งอยากเที่ยวเมื่อไหร่ก็เที่ยวอยากกินแล้วก็กินชีวิตนี้อิสระสุดๆเลยเนี่ย
โอ้ยธรรมดาไม่ต้องพูดเยอะวันนี้เต็มที่เดี๋ยวเสี่ยเลี้ยงเองไอ้ข้างหลังนี่กินให้หมดนะถ้าไม่หมดไม่ให้กลับบ้านนะครับ
ไปหาหมอมาว่าไงมั่ง
หมอบอกให้พักผ่อนเยอะๆแม่สงสัยปาร์ตี้หนักไปหน่อย แล้วตั๊กไปไหนอะแม่โทรไปไม่เห็นรับสายเลยอะ
พาลูกไปว่ายน้ำก็คงไม่ได้ยินแหละ
ผมหิวน้ำแม่เอาน้ำให้สักแก้วได้ไหมครับ
ฮัลโหลเจนุชเหรอ ว่าไงเหรอได้เลขเด็ดมาเหรอโอ้ยได้เลยเดี๋ยวได้ได้ได้ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
โอ้ย ฮัลโหลพี่ อาหมูหันตัวส่งที่เดิม
เรื่องเงินเรื่องเล็ก
เอารองเท้าที่ผมสั่งไว้สี่คู่อ่ะขอเป็นตัวแรนะ limited เลยนะพี่นะเออเดี๋ยวคืนนี้ก็เจอกันร้านเดิมแหละน้องนุ่นเหรอได้ได้เดี๋ยวกูเลี้ยงเองไม่มีปัญหาได้ขาดเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ซื้อกระเป๋าฮัลโหลพี่ไอ้ลาบูบูสามตัวที่ผมจองไว้ในอยู่สี่ห้านะได้ได้ได้จัดมาจัดมา
โอเคที่บ้านผมเลย เรื่องเงินเรื่องเล็ก
เดี๋ยวพี่โอนเงินให้นะขอบคุณครับ
บอสเอาตังค์ให้แม่พันหนึ่งสิแม่จะไปซื้อนมผง
แม่แค่ค่าผ่อนบ้านผมยังไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนี่ย แม่ก็เอาเบี้ยคนชราไปซื้อให้สิ
โอ้ยไม่ได้หรอกลูกแกแกก็รับผิดชอบเอาเองสิค่าเบี้ยคนชราเนี่ยเดือนหนึ่งหกร้อย ใช้เองคนเดียวก็ไม่พอแล้ว
แม่ แม่ โอ้ย เอาเงินที่ไหนจ่ายวะเนี่ย โอ้ย อ้าวไฟเพลินมาเยี่ยมแม่เหรอ
ใช่ครับพี่
เดี๋ยวขึ้นห้องกันเว้ย ทัก เดี๋ยวนี้เป็นไรอ่ะโทรไปก็ไม่รับไลน์ไปก็ไม่ตอบ
แล้วจะมายุ่งทำไมต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตสิ
เดี๋ยวสิ
คือ ช่วงนี้ พี่ไม่มีเงินอะ
แล้วพี่จะมาบอกหนูทำไม เรื่องเงินพี่ก็เป็นคนดูแลพี่ก็จัดสรรเอาเองสิ พี่เคยบอกเองไม่ใช่หรอว่าค่ารถเนี่ยให้หนูเป็นคนจ่ายส่วนค่าบ้านอ่ะพี่จะจัดการเอง
มันก็ใช่แต่ตอนนี้มันหมดแล้วไง ขอยืมก่อนหน่อยนะ
ไม่มี ไปหาเอาเองแล้วกัน
ตั๊ก คิดว่าบ้านหลังนี้เป็นของพี่คนเดียวหรือไงวะ แม่แม่ดูลูกสะใภ้แม่สิขนาดผมป่วยยังไม่ดูแลผมเลยอ่ะผมขอยืมเงินไปจ่ายค่าบ้านก็ไม่ให้ตกลงเป็นผัวเมียกันอยู่หรือเปล่าวะเฮ้ย
นี่พี่บอสพี่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้ตั๊กเข้ามายุ่งกับชีวิตพี่อ่ะ
ที่ตั๊กเขาคอยดุคอยว่าแกตลอดเนี่ย ก็เพราะเขาอยากอยู่เป็นคู่ชีวิตกับแกจริงๆ ตั๊กรู้ไงว่าแกคุมตัวเองไม่ได้มีเงินเท่าไหร่ก็ผลาญมันหมดตั๊กถึงได้ต้องมาดูแลไงแถมยังต้องดูแลบ้านให้น่าอยู่อีกแกก็แค่ยุ่งอยู่แก่เรื่องงานของแกเรื่องเดียว ตั๊กต้องคอยดูแลบ้านเลี้ยงลูกทั้งหมดแกควรจะดีใจนะที่มีเมียเก่งแบบเนี้ย
นี่พี่บอสเราคือผู้ชายเป็นหัวหน้าครอบครัวนะพี่ หน้าที่ของพวกเราเนี่ยก็คือดูแลแล้วก็ปกป้องครอบครัวให้ดี นี่ขนาดแค่เมียเนี่ยพี่ยังรักษาไว้ไม่ได้เลยอะแล้วพี่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้ไง นี่ถ้าป้าข้างบ้านเขารู้นะโคตรอายอะพี่
แกคิดดูให้ดีนะบอสถ้าตั๊กไม่มายุ่งเรื่องการเงินของแกเรื่องคบเพื่อนเรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัวของแกบ้านเราจะอยู่ดีมีสุขแบบนี้ไหม
พี่บอส นี่ทำอะไรอะ
ที่รัก คือพี่ขอโทษนะที่ผ่านมาพี่ทำตัวงี่เง่าเอาแต่ใจแล้วก็ว่าหนูแรงไปหน่อยอะแต่ต่อไปนี้พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่ทำให้หนูเสียใจอีก
อืม ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่ก็มาบ่นอีกว่าไม่มีอิสระ
อืมพี่ว่ามีเมียคอยคุมมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เขาบอกว่าเชื่อเมียแล้วจะเจริญไง นี่ไงเห็นหนูวนอยากได้พี่แจ็คนานแล้วนี่ พี่ก็เลยซื้อมาให้อ่ะ หายโกรธพี่ไหม ไม่เอาเหรอ
อืม ขอบคุณนะ
ครับ ใครหล่อกว่ากันนะ
พี่แจ็ค
<laughs>